สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปุณิกาวรรณเวชนะคะ อายุ สี่สิบสาม ปี ปัจจุบันรับราชการอยู่ อยู่สำนักงานกรมที่ดิน สังกัดจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ชีวิตดิฉันมีความเปลี่ยนแปลงมากตั้งแต่มาเจออาจารย์แม่ ครั้งแรกที่เจออาจารย์แม่คือเมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้วได้มาปฏิบัติธรรมกับอาจารย์แม่ที่สถานปฏิบัติธรรมคลายกังวลอยู่ที่อำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช วันนั้นจำได้เลยว่าไปปฏิบัติธรรมอยู่ สิบสี่ วัน ได้ฝึกกับอาจารย์แม่ตัวต่อตัว ที่นี่จะมีการปฏิบัติธรรมโดยการนั่งสมาธิ เดินจงกรม ยืนสมาธิ และมีการสวดมนต์ทำวัดเช้าและวัดเย็น สิบสี่ วันเมื่อปฏิบัติธรรมเสร็จก็ชีวิตมีความเปลี่ยนแปลง หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป มีธรรมะจัดสรรให้มี มีแสงสว่างในการนำทางที่ ที่น่าอัศจรรย์ พูดได้ว่าน่าอัศจรรย์ คือได้ ได้มีคนแนะนำให้ไปเรียนตรงนี้ เพื่อจะไปสอบตรงนี้ แล้วก็เรียนผ่าน สอบก็สอบผ่าน ชีวิตหลังจากนั้นมาก็ได้รับราชการ จนถึงบัดนี้ จนตอน และพอมาปีนี้รู้สึกว่าอยาก อยากจะมาหาอาจารย์แม่ มีเพื่อนอยู่หนึ่งท่านด้วย ทำงานที่เดียวกัน เขาบอกกับทางบ้านว่า สงกรานต์ปีนี้อยากไปปฏิบัติธรรม หนูก็เลยบอกเขาว่า ถ้าอยากปฏิบัติธรรม เดี๋ยวจะพาไปหาอาจารย์แม่ ชีวิตของหนูดีขึ้น เพราะหนูเจออาจารย์แม่ ก็เลยพาเพื่อนมาปฏิบัติธรรมด้วย แต่ก่อนที่จะมาจำได้ จองตั๋ว วันนั้นมาจองตั๋วกัน กดดูตั๋ว สงกรานต์สงกรานต์ปีหกแปด ทำไมค่าตั๋วแพงจัง ไปกลับนครศรีธรรมราชกรุงเทพ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท หันไปบอกเพื่อน เธอค่าตั๋วแพงจัง จะไปดีไหม หรือจะมาปฏิบัติธรรมเอาแถวแถวนี้ สุพรรณก็มี แถวกรุงเทพก็มี คลองเจ็ดก็มี มีวัดเยอะแยะเลย หรือจะปฏิบัติแถวนี้ ก็เลยโทรหาแม่ ถามแม่ว่า แม่หนูว่าจะไปปฏิบัติธรรมกับอาจารย์แม่ แต่สงกรานต์ค่าตั๋วหนูแพงจังเลย แม่ว่ายังไง อยากให้หนูไปหาอาจารย์แม่ หรือว่าปฏิบัติที่ใกล้ๆก็ได้ วัดไหนก็เหมือนกัน แม่หนูพูดมาคำหนึ่งว่า แล้วตรงไหนที่ชีวิตหนูดีขึ้น หนูก็ไปตรงนั้นสิ จะมากลัวอะไรกับเงินแค่หมื่นสอง กลับไปเราก็ไปหาเงินเอาใหม่ได้ ไม่เป็นไร หนูฟังคำพูดของแม่วันนั้นนะ ตอนนั้น หนูกดจ่ายเงินผ่านบัตรเครดิตทันทีเลย จองกับแอร์เอเชีย จองเสร็จเรียบร้อย พอจองวัน จองวันจันทร์ จองวันจันทร์เสร็จเรียบร้อย พอวันศุกร์ วันศุกร์ที่ วันศุกร์ก่อนเดินทาง ศุกร์เสาร์อาทิตย์เพื่อนที่จะมาด้วยกันป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ คุณหมอให้นอนโรงพยาบาลเพราะไข้ขึ้น สี่สิบ องศาเลยไข้สูงมาก นอนศุกร์เสาร์อาทิตย์ หนูก็บอกเพื่อน หนูก็บอกเพื่อนว่า เธอจะหายป่วยทันไปปฏิบัติธรรมไหม หรือว่าต้องยก ยกเลิก เพราะว่าสายพันธุ์ เอ มันรุนแรงที่สุดของไข้หวัดใหญ่ คุณหมอก็ ให้นอนโรงพยาบาลไม่ยอมให้ออก เพราะว่าอาการไม่ ไม่ ไม่ดีขึ้นเลย ก็เลยโทรหาแม่ว่า แม่ถ้าเกิดว่าเพื่อนไม่หาย หนูคงต้องแคนเซิลอาจารย์แม่ แต่หนูจะรอจนถึงวันสุดท้าย ถึงจะโทรบอกว่าอาจารย์แม่หนูไม่ได้มานะ เพราะเพื่อนหนูป่วย วันจันทร์อังคาร ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เพื่อนได้นอนโรงพยาบาล วันจันทร์ได้ออกจากโรงพยาบาล คุณหมอให้ออก นางก็อยากไปทำงาน เลยไปทำงาน ก็ทำงานไม่ได้กลับมานอนที่ห้อง วันอังคารก็ไปไม่ไหวก็นอนพักฟื้นอีกหนึ่งวัน พอวันพุธเป็นวันที่ต้องขึ้นเครื่องมานครศรีธรรมราชเพื่อมาปฏิบัติธรรม นางหายเป็นอัศจรรย์ ได้กลับมาขึ้นเครื่องกลับมา แล้วก็มาปฏิบัติธรรมกับอาจารย์แม่ นี่คืออุปสรรคก่อนที่เราจะมาเจอ อะไรที่เขาเรียกว่าสิ่งดีๆมา มา มาแสวงหาบุญ เราทุกคนจะมีอุปสรรคเข้ามาเสมอ หนูมีอุปสรรคในใจตั้งแต่ค่าตั๋วแพง สองเพื่อนไม่สบาย แต่ทุกอย่างก็ผ่านมาได้ เพราะมีแม่เป็นคำพูดของแม่ แม่ แม่ของหนูว่า ไม่ต้องกลัวกับเงินแค่หมื่นสอง ถ้ามันทำให้ชีวิตเราดีขึ้น เราไปที่นั่นเลยลูก เราไม่ต้องกลัว ขอบคุณแม่ในวันนั้นที่มีคำพูดนี้ดีๆให้หนู ทำให้หนูได้มาปฏิบัติธรรมณวันนี้ วันนี้หนูปฏิบัติธรรมเสร็จแล้วครบ สองคืน สามวัน ก็วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ออกวันสงกรานต์พอดี แล้วก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะว่าการปฏิบัติธรรม เป็นสิ่งที่ดีมาก สามารถพลิกชีวิตจาก เราจากคนที่เป็นบุคคลธรรมดา ไม่ได้มีการงานที่แบบชาวบ้านทั่วไปมองว่า เอ่อ งานที่รับราชการมันมั่นคงสำหรับเรา แต่งานไหนๆหนูก็มันได้ แต่ถ้าเกิดบางคน ชีวิตธรรมะจะจัดสรรไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะปฏิบัติแล้วอาจจะมีบริษัทใหญ่โต มีลูกน้องมากมาย บางคนอาจจะได้ทำงานไปต่างประเทศ บางคนอาจจะได้รับราชการ แล้วแต่ธรรมะจะจัดสรร แต่สิ่งหนึ่งที่หนูเชื่อคือ ธรรมะจัดสรรสิ่งที่ดี สิ่งที่เหมาะ สิ่งที่ใช่ให้กับทุกๆคน อยากเชิญชวนให้ทุกท่านมาปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์เขาขาว ตอนนี้อาจารย์แม่ย้ายมาอยู่ที่สำนักสงฆ์เขาขาวที่อำเภอ อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้ว อยู่ท่ามกลางหุบเขาธรรมชาติสวยงาม เงียบสงบ มีท่านแม่ชีอยู่กับอาจารย์แม่อยู่หลายท่าน มีพระคุณเจ้าอยู่ด้วย ที่นี่สงบเงียบเหมาะแก่การปฏิบัติธรรม แล้วคุณจะรู้ว่าคุณปฏิบัติแล้วคุณได้อะไร เพราะจะมีอาจารย์แม่มาคอย เหมือนตอนเย็นบ่ายสาม บ่ายสี่ ห้าบ่ายสามบ่ายสี่บ่ายห้าโมงเย็นหกโมง เหมือนกับว่าอาจารย์แม่ฉีดยา <laughs> โดนฉีดยา <laughs> อาจารย์แม่คุมเข้มถามว่าเป็นยังไงบ้างเดินแล้วเป็นยังไงบ้างมันคือจะมีคำถามเราก็สามารถถามอาจารย์แม่ได้อาจารย์แม่ก็สามารถตอบเราได้ทุกคำถามที่เรา ค้างคาใจว่าเอ๊ะทำไมฉันนั่งสมาธิแล้วฉันรู้สึกแบบนี้ทำไมฉันเดินจงกรมแล้วฉันเจอสภาวะแบบนี้ อ่าทุกทุกคำถามมีคำตอบที่นี่ขอบคุณอาจารย์แม่ขอบคุณเทวดาที่บนเขานี้ที่มาให้หนูพาหนูมาเจอกับอาจารย์แม่เจอแม่ชีทุกๆท่านที่นี่หนูเชื่อว่าหนูกลับไปหนูจะมีสิ่งดีๆเข้ามาอย่างมากมายด้วยอานิสงส์แห่งการปฏิบัติธรรมด้วยคำชี้แนะจากอาจารย์แม่ฝาก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุณป้าคุณยายทุกท่านหากมีเวลาว่าง เสียสละเวลามามาแสวงบุญกัน ค่อยๆสะสมสะสมสะสมเหมือนน้ำหยดลงหินค่อยๆหยดค่อยๆหยดแล้วเราจะมีกำลังกายกำลังใจที่แข็งแกร่งอะไรมากระทบเราก็จะไม่สะเทือนขอให้ทุกท่านจง มีแต่ความสุขนะคะขอบคุณค่ะ